สร้างมาตั๋วกันคังละมังใจเจ้าสาเจ้าผู้แก้มแดงแดงเจ้าผู้ลืมสัญญา
คนนี้น่าจะชื่อเบอร์ดี้ อันนี้คือแบบ
สร้างมาตั๋วกันคังละทิ่มไว้
ลูกทุ่งจ๋าเลยแหละ Hi Hi สวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ วันนี้เราก็มาเฮ็ด reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งกันคือเก่า แต่ว่าต้องขออภัยว่ามื้อนี้เราก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งหยังเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ด reaction เนาะ เออ ขี้คร้านนั่นแหละ เอาเว้าตรงๆซะ โอเคเนาะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด reaction เพลง ที่หลังจากที่เราโพสต์เพลงกรรมกรไถนาลงไปมื้อก่อนๆคนก็เลยเข้ามาขอเพลงคั่นเวลา เพลงนี้เป็นเพลงที่น้องอ่า S T S เจ็ดสิบสาม ก็มีส่วนร่วมในการร้องเพลงนี้นำเนาะ แต่ว่าอีกสองคนเนี่ยก็คืออ่าน้อง Emon เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ เบอร์ดี้ เออ เบอร์ดี้ <laughs> สามคนที่ร้องนำกันเนาะ คนก็ขอมากันหลายจนเฮาแบบก็ต้องมาเฮ็ด reaction แล้วล่ะมื้อนี้นะ เอาว่าอีหลีคือเฮาอะเบิ่งแล้วก็ฟังเพลงนี้มาแล้วตั้งแต่มื้อที่เขาปล่อยออกมา แต่ว่าก็เฮ้ยก็เกือบเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง แต่ว่าด้วยความที่ยังบ่ได้เฮ็ด reaction เนาะ กะเลยสิมาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวจะนำไปเบิ่ง reaction พร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไป มาละ คนนี้น่าจะชื่อ Emon เจ็ดสิบสี่ เนาะ เป็นอารมณ์แบบคือเพลงลูกทุ่งของไทยเลยแหละ แบบดนตรีขึ้นมา มีพิณพร้อม
ก็ฉันเป็นเพียงตัวคั่นเวลาในตอนที่เธอนั้นเหงากาย ก็แชทกันเป็นประจำมันเหมือนว่าเธอไม่มีใคร ก็คุยกันมาตั้งนานแต่เหมือนว่าเธอไม่มีใจ หรือแชทฉันไม่สำคัญเธอเลยไม่คิดจะห่วงใยฉันแค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มา สุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา
เอ่อ
คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมา
อารมณ์แบบ
ก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตา
พี่พี่มีแฟนอะ
เป็นแค่ตัวคั่นเวลาเวลาตัวเธอเหงาใจ ฉันมันคงสำคัญในตอนที่เธอไม่เหลือใคร เมื่อเขานั้นย้อนกลับมาก็ถึงเวลาจะต้องไป เธอทิ้งฉันไว้ตรงนี้แล้วปล่อยให้ฉันต้องเดียวดาย ฉันเป็นมนุษย์คนธรรมดาคงไม่มีทางได้คู่เธอ สำคัญแค่ยามคืนตอนที่เขาไม่โทรมา นึกถึงกันบ้างไหมในยามเวลาไม่คุยกัน ฉันคงต้องนอนทำใจก็เพราะตัวเธอไม่มองมาบ่แม่นผู้บ่าวบ่แม่นคนฮักตัวอ้ายเป็นเพียงที่พักใจสำคัญแค่บางเวลาก็ตอนที่เขาบ่สนนางฮักเจ้าคนเดียวแต่ว่าตัวเธอไม่มองมาเป็นเพียงตัวคั่นเวลาบ่มีสิทธิ์สิคู่กัน
สร้างมาตัวกันครั้งละมังใจเจ้าสาเจ้าผู้แก้มแดงแดงเจ้าผู้ลืมสัญญา
คนนี้น่าจะชื่อเบอร์ดี้ อันนี้คือแบบ ลูกทุ่งจ๋าเลยแหละ
สร้างมาตัวกันครั้งละทิมไว้ปานมาบัดเขาหันกลับมากับปายคือคือมาเห็นกันครั้งแท้นอคนงามอ้ายขอถามเจ้าเอาอีหยังเฮ็ดใจ มาบอกว่าฮักและเจ้าก็ทิ่มอ้ายไป ปานเหยียบหัวใจ
ก็อ้ายเป็นเพียงตัวคั่น
ของอ้ายเวลาในตอนที่เจ้าบ่มีไผ ก็แชทกันเป็นประจำมันเหมือนว่าเจ้าบ่มีใจ ก็คุยกันมาตั้งนานพอเขากลับมาเจ้าก็ไป
ท่อนฮุกถือว่าดีแบบ
หรืออ้ายนั้นบ่สำคัญสิเฮ็ดให้เจ้านั้นเปลี่ยนใ
สัมผัสอีหยังดี
ฉันแค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มา
จ
สุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา
น้อง Emon74 นี่ ตอนร้องเพลงบ่าวกรรมกรนั้น
คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมา
เสียงบ่ค่อยโดดเด่นแต่ว่าเพลงนี้ก็คือแบบโดดเด่นขึ้นมาเลย
ก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตรา
ในค่ำคืนที่ลมหนาวยังมีแสงดาวและแสงไฟ
เนี่ย เอส ที เอสเจ็ดสิบสาม
เมฆหมอกในยามเช้ายังมองเห็นดาวอันแสนไกล
หรือว่าน้องซูรี่แม่นบ่
ตื่นมาในวันนี้บ่มีเจ้าอยู่แล้วสามไว้สิเฮ็ดจังใดเนาะคนดีตัวอ้ายก็เพียงแค่ทำใจคิดถึงเรื่องวันวานคิดฮอดแต่เรื่องเก่าเก่าคิดฮอดรอยยิ้มของเจ้าในตอนที่เฮานั้นหักกันอยากให้เจ้านั้นคืนมาแต่มันก็คงบ่มีวันก็เจ้านั้นไปกับมันแล้วทิ่มไม่ไว้อยู่ตรงนี้คิดฮอดเวลาดีๆที่สองเราเคยมีให้กันคำว่าฮักในวันนั้นมันคงเป็นแค่ลมปากเหตุผลที่เจ้าต้องไปเพราะอยู่กับอ้ายมันลำบากก็อ้ายมีเพียงแค่หนึ่งใจเจ้าเลยก็คงต้องลาจากเป็นเพียงคนธรรมดาบ่มีเงินตราและแหวนทองโอเดนวลน้องน้องแก้วตาเจ้าคงบ่หันออกมามองก็เจ้านั้นไปกับเขาแล้วเจ้าคงลืมเรื่องเฮาสองเป็นเพียงคนคั่นเวลาบ่
บ่ได้มาถ่ายเอ็ม วีนำบ่ได้อยู่ในเอ็มวีพร้อม พิณแบบโคตรดีอะ
ก็ฉันเป็นเพียงตัวคั่นเวลาในตอนที่เธอนั้นเหงากาย
มีปัญญาสิครอบครอง
ก็แชทกันเป็นประจำมันเหมือนว่าเธอไม่มีใคร ก็คุยกันมาตั้งนานแต่เหมือนว่าเธอไม่มีใจ หรือแชทฉันไม่สำคัญเธอเลยไม่คิดจะห่วงใยฉันแค่คนคุยคนคั่นเวลาในตอนที่เขานั้นไม่มา สุดท้ายแล้วเธอก็ทิ้งและปล่อยให้ฉันมีน้ำตา คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอนั้นมองมา ก็ฉันมันแค่คนจนไม่มียศถาและเงินตรา
สูบยาพร้อม กินเอ่อกินโคกพร้อมหนึง อ่ะ นั่นก็เป็น reaction ของเราเนาะกับเพลงคนคั่นเวลา คนคั่นเวลา ยังว่าชื่อเพลงเขาผิดอีกโอ้ยอืมอย่างที่เขาบอกเนาะอ่าน้อง Emon เจ็ดสิบสี่ เนี่ยเอ่อถ้าทุกคนได้ฟังเพลงบ่าวกรรมกร ก็จะเห็นมีน้องอีมอน มีเอ่อมีน้องซูรี่หรือว่า เอส ที เอส ที่เราฮู้กันเนาะในนามแล้วก็มีตาเจ แต่ว่าตาเจบ่ได้ร้องในเพลงนี้เนาะน้องอีมอนในเพลงนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเสียงเรายังบ่ได้แบบเป็นเอกลักษณ์หลาย ยังบ่ได้โดดเด่นออกมา แต่ว่าพอมาเพลงนี้อาจสิเป็นเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ของเพลงเราเป็นคนร้อง มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่เฮ็ดให้รู้สึกว่าเสียงเราเบิ่งแบบฟังแล้วโดดเด่นขึ้นมาเนาะน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่อเบอร์ดี้นั่นก็ม่วนม่วนเป็นสไตล์แบบเสียงแบบถ้าถ้าเปรียบเทียบกับเพลงไทยอย่างที่เราบอกว่าเป็นเสียงของของเพลงลูกทุ่งของคนร้องเพลงลูกทุ่งเลยเนาะเอ่อน้องอีมอนนี่ก็สิคล้ายๆกับก็อย่างที่เราบอกเสียงคล้ายๆอารมณ์แบบฟังเพลงแบบ พี วาย พี Beat Band เสียงจะไปโทนๆนั่นคล้ายๆน้องซูรี่ก็อ่ะนั่นล่ะก็อย่างที่เราบอกแม่นายังก็ว่าไป แต่ว่าเราบ่ได้ว่าอยากติเด้อแต่คืออารมณ์ประมาณแบบ มันเป็นเพลงที่ดี เนื้อหาดี เนื้อหาเศร้าเอ่อน้องๆแต่งออกมาได้ดี เนื้อหาเพลงทำนองนั้นนี่ดี เอาเฮ็ดเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังเกาะเอาเอ่อดนตรีพื้นบ้านบ่ว่าสิเป็นพิณเข้ามาประกอบกับอ่าดนตรีเพลงได้ดีเลยแบบลงโตเอ่อแต่ว่ามันเฮ็ดให้มันให้อารมณ์คนฟังรู้สึกว่ากำลังฟังเพลงของ พี เอ พี Beat Band อยู่เฮาก็บ่ฮู้กันน้องๆอาจสิแบบมีเอ่อน้องตอด พี เอ พี เป็นเขาเอิ้นหยังเป็นไอดอลหรือเปล่าก็เลยเฮ็ดเพลงออกมาประมาณนี้คล้ายๆกันเนาะแต่มันอาจจะแบบเฮ็ดให้น้องๆเสียเอกลักษณ์ในตัวเองไปหน่อยหนึ่งแบบแค่น้อยเดียวเราบ่ได้สิมาติแต่แต่ก็แบบนั่นล่ะแบบถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันเนาะอาจจะต้องแบบเขาเอิ้นว่าหยังอาจจะต้องพยายามหาเอกลักษณ์จุดเด่นแล้วก็จุดยืนของตัวเองให้นิดหนึ่งหั้นนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคล้ายเพลงของ พี เอ พี Beat Band แบบบ่แม่นคล้ายเพลงเหมือนกับอารมณ์แบบจังหวะการร้องนั่นนี่มันคล้ายเกินไปในในหลายๆแบบหลายๆจุดแบบนี้นะอ่ะโอ้จักหน่อยทัวร์ก็ลงเราอีกเนาะอ่ะเรากลับมา reaction แล้วก็มาแบบเว้าฮอดนิดนึงเนาะสำหรับคนที่เห็นด้วยหรือว่าบ่เห็นด้วยเราก็บ่ว่าหยังบ่ว่ากันก็เคารพในในทุกความคิดเห็นของทุกคนเนาะแต่ก็แบบด่าได้แต่อย่าแรงเด้อ อ่ะโอเคทุกคนวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง reaction เพลงนี้เนาะคนคั่นเวลาเนาะจั่งใดก็เข้าไปฟังเพลงของน้องๆเขาหลายๆเข้าไปแบบสนับสนุนศิลปินหน้าใหม่ๆเอ่อของคนลาวหลายๆเนาะแบบดันขึ้นมาแบบว่าให้ให้แบบอุตสาหกรรมเขาเอิ้นอิหยังอุตสาหกรรมเพลงเออเขาแบบขึ้นมาบูมแหน่อีกเทื่อหนึ่งอิหยังก็ว่าไปมื้อนี้ขอบคุณเด้อจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเด้อจ้ามื้อนี้ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้า